สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ 8 กันยายน 2024 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ 23 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ยังเป็นบทอ่านจากบทเทศเรื่องบุญญาราบของท่านนักบุญเลโอสันตะปาอยู่อย่างเดิม พูดถึงปรีชาญาณของคริสตชนนะครับเขียนไว้ว่าพระเจ้าตรัสว่าเป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรมเพราะเขาจะอิ่มหนำความหิวนี้ไม่ใช่หิวอาหารทางร่างกายและความกระหายก็ไม่ใช่กระหายเครื่องดื่มฝ่ายโลกแต่เป็นความปรารถนาที่จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความยุติธรรมและซาบซึ้งในธรรมล้ำลึกทั้งหมดเพื่อจะได้เต็มเปี่ยมด้วยพระเจ้าเองวิญญาณที่ปรารถนาและกระหายหาความยุติธรรมมีความสุขวิญญาณคงไม่แสวงหาสิ่งนี้ถ้ายังไม่เคยได้ลิ้มรสความสุขนี้มาก่อนเมื่อวิญญาณได้ยินเสียงของพระจิตเจ้าตรัสโดยทางประกาศกว่าจงลิ้มชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐสักเพียงใด วิญญาณก็ได้รับความยินดีความดีส่วนหนึ่งของพระเจ้าแล้ว และกำลังลุกไหม้ด้วยไฟแห่งความรักความรักที่ให้ความยินดีและบริสุทธิ์ที่สุดวิญญาณเมื่อได้ละทิ้งทุกอย่างของโลกนี้แล้ว กระตือรือร้นแต่อย่างเดียวที่จะกินและดื่มความยุติธรรมวิญญาณ เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งถึงความหมายของบัญญัติประการแรกและสำคัญที่สุดที่ว่าท่านจงรักพระเจ้าของท่าน ด้วยสิ้นสุดจิตใจและสิ้นสุดสติกำลังเพราะความรักพระเจ้าไม่ใช่อะไรอื่นเป็นความรักความยุติธรรมนั่นเองที่สุดความรักต่อพี่น้องก็สืบเนื่องมาจากความรักต่อพระเจ้าฉันใด คุณธรรมแห่งความเมตตากรุณา ก็สืบเนื่องมาจากความรักต่อพระเป็นเจ้าฉันนั้นตามที่มีกล่าวว่าเป็นบุญที่ท่านมีใจเมตตากรุณาเพราะว่าพระเป็นเจ้าจะทรงเมตตากรุณาต่อท่านเช่นกันคริสตชนจงรู้เถิดว่าปรีชาญาณของท่านมีคุณค่าสูงมากเพียงไรจงระลึกถึงโรงเรียนชั้นยอดเยี่ยมที่ท่านต้องฝึกฝนวิชาความรู้ของท่านจงระลึกถึงบำเหน็จรางวัลที่ท่านได้ถูกเรียกมารับความเมตตากรุณาปรารถนาให้ท่านเป็นคนเมตตากรุณาความยุติธรรมปรารถนาให้ท่านเป็นคนยุติธรรมจนว่าพระผู้สร้างสามารถฉายรังสีสิ่งสร้างของพระองค์และภาพลักษณ์ของพระเจ้าจะส่องแสงสะท้อนในดวงใจของมนุษย์ ดังในกระจกเงาตามสัดส่วนที่มนุษย์ถือตามแบบอย่างคุณสมบัติของพระองค์ความเชื่อของผู้เจริญชีวิตด้วยความเชื่อเป็นความเชื่อที่สงบราบรื่นสิ่งที่ท่านปรารถนาท่านจะได้รับสิ่งที่ท่านรักและเป็นของท่านตลอดกาลในกระจกเงาอาศัยการให้ทานทุกสิ่งจะบริสุทธิ์สำหรับท่านท่านจะได้รับพระพรที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ดังนี้เป็นบุญของผู้มีใจบริสุทธิ์เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้าพี่น้องที่รักความสุขที่พระเจ้าเตรียมไว้นั้นล้ำเลิศแท้จริงใครจะมีหัวใจบริสุทธิ์ถ้าไม่ใช่ผู้ที่พยายามบรรลุถึงคุณธรรมที่กล่าวมานี้แล้วจิตใจไหนหนอจะสามารถวาดภาพได้ถ้อยคำใดจะสามารถบรรยายความสุขยิ่งใหญ่ในการเห็นพระเจ้าอย่างไรก็ตามธรรมชาติมนุษย์จะบรรลุความสำเร็จนี้ได้ในเมื่อได้เปลี่ยนแปลง เขาจะได้เห็นพระเป็นเจ้าไม่ใช่ดังในกระจกหรืออย่างคลุมเครือแต่จะเห็นพระองค์หน้าต่อหน้าพระเป็นเจ้าซึ่งไม่มีใครสามารถเห็นได้ในความสุขของพระเป็นเจ้าตลอดนิรันดรนี้ธรรมชาติมนุษย์จะได้เห็นสิ่งที่ตาไม่เคยได้เห็นหูไม่เคยได้ยินและหัวใจไม่เคยนึกหวั่นครับพี่น้องบุญญาลาภ8ประการก็เป็นความหวัง เป็นคำสอนที่มีคุณค่านะครับเป็นหนทางเป็นแนวทางสำหรับชีวิตของเราวันนี้เองนักบุญเลโอก็นำบุญญาลาภที่มา ให้เราได้เห็นในวันนี้ก็บอกเป็นบุญของผู้กระหายความยุติธรรมเพราะเขาจะอิ่มหนำนะความยุติธรรมตรงนี้ก็หมายถึงชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความรักชีวิตที่ดำเนินไปอย่างถูกต้องตามจิตอารมณ์ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกและพระองค์ก็พูดเสมอบอกว่าความรู้ของเราเนี่ยคือปรีชาญาณหรือความรู้ของเราเนี่ยจะมีขึ้นได้เนี่ยตัวเราเองลำพังเรามนุษย์นั้นน่ะเราคงทำไม่ได้แต่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าที่จะโปรดประทานและก็มอบ พระพรมอบปรีชาญาณนั้นให้กับเราและก็เราจะสามารถที่จะทำหน้าที่ของเราต่างๆได้อย่างดีอย่างถูกต้อง มีจิตใจที่รักพระเป็นเจ้านะครับด้วยบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือจงรักพระเป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดชีวิตจิตใจของท่านนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงสอนที่พระเยซูเจ้าทรงบอกแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องเราจะไม่สามารถเข้าใจได้ถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีแต่การมีประสบการณ์โดยตรงกับพระเป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ดีกว่าและก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเข้าใจอย่างลึกซึ้งและก็พระเป็นเจ้ากับเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆนี่คือ สิ่งสำคัญในวันนี้ที่เรียนรู้จากบุญญาลาภ8ประการในเรื่องราวที่บอกว่าเป็นบุญของผู้กระหายความยุติธรรม ก็ขอให้เราได้ เจริญชีวิตด้วยพระพรของพระองค์และก็นำชีวิตของเรานั้น อยู่ในโลกนี้ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนเสมอ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด